พระหล่อโบราณทางใต้ครับพระหล่อโบราณสายใต้อันนี้ ศิลปะนครทั้งคู่ครับศิลปะอันนี้ทางใต้ มีโค้ดดอกจันด้วยอันนี้มีโค้ดดอกจันด้วย อันนี้เป็นพิมพ์ แบบลอยองค์อะ พระพวกนี้ดูง่ายนะดูง่ายดูจบด้วยตาของเราเองอันนี้เขาจะมีลัก เกาะติดแล้วมันเริ่มโขกแล้วนี่น่าจะขึ้นกุนาคามนะศิลปะแบบเนี้ย กุนาคามก็อยู่ที่นครศรีธรรมราช เป็นพระ ทองผสมนะทองผสมออกทองดอกบัวสีสุกสดใสดูง่ายดีอะดูง่ายมากๆเลยครับ บางคนบอกว่าขึ้นกุเจดีย์ยักษ์ บางคนบอกขึ้นไอ้ที่นาคามก็แท้ทั้งคู่แท้ทั้งคู่ อันนี้ก็เป็นศิลปะปั้นมือเป็นพระปิดตาถืออะไรเนี่ยเขาจะตาลปัตรหรือพัด ตาลปัตรแล้วนะถือตาลปัตร เป็น ศิลปะทางใต้นะครับเพราะว่ามีโค้ด ดอกจันเขียนขีดดอกจันพวกนี้เขาปั้นมือขึ้นมาเองเลยนะ มาส่องดูทีละชิ้นนะครับ ปั้นมือขึ้นมาเองเลยดูตรงเนี้ยเขาปั้นเป็นเทียนนะแล้วเขาก็เด็ดออก <laughs> เขาเด็ดออกเป็นรอยเด็ดแบบ เดิมๆ <laughs> ดูเดิมๆไม่มนไม่อะไรเลย นี่เขาเด็ดออกถ้าเป็นช่วงทางปลายมันก็คงจะ ทู่ๆหน่อยในดูมือนี่เขากรีดแต่ง มือเนี่ย สวยครับดูเท้าเขาก็กรีดแต่ง สวยงาม เนี่ยผมก็เจาะให้อากาศเขาเข้าเนาะเพราะว่าเหมือนเขาความชื้นอะไรเขาไม่รู้ว่ามันดูเหนอะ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 ดูไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่ ดูเหนอะเหนอะก็เลยเจาะให้อากาศ เขาเข้า นี่ ตัวนี้เป็นศิลปะปั้นมือขึ้นมายุคนู่นเนี่ยอันนี้น่าจะอยู่24กว่า24กว่า เก่าๆเลยครับเก่ามากๆอายุ ร่วม100 ปีเนี่ยพวกนี้อายุร่วม100 ปี มีดอกจันตรงนี้แล้วก็ ยันพวกนี้เขาจะปั้นขึ้นมาวาง ปั้นขึ้นมาวางนี่ม้วนมานี่ม้วนมานี่ม้วนมานี่คลาสสิกมากๆคลาสสิกมากๆนี่ขี้บงขี้เบ้าเม็ดแร่นี่ก็ เห็นชัดดี พระไหนที่มีเม็ดลงเม็ดแร่นะทำให้เราดูแล้วมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ นี่ดูหลุมแร่หลุมแร่ สวยครับสวยมากๆสวยมากเห็นไหมเม็ดแร่อยู่ในหลุมอะเม็ดแร่อยู่ในหลุมอะ นี่ ขึ้นสาน้ำตรงน้ำตาลสวยอะ แฮ่น่ารักมากๆครับน่ารักมากๆ แต่อันนี้โอ้โหอันนี้เลี่ยมเงินมา2ชั้นเลยนะเลี่ยมเงินมา2ชั้นเลย เจ้าของเก่าเขาเลี่ยมเงินมาเหมือนจะเลี่ยมไม่สวยหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยไปเลี่ยมทับอีกทีหนึ่งคนเลี่ยมนี่ก็ ชอบยังไงไม่รู้นะเลี่ยมเงิน2ชั้นเลย อันนี้ก็สวยครับสวยมากๆพวกนี้พระอันไหนไอศิลปะไหนที่ปั้นมือขึ้นมาเนี่ยผมว่าเป็นศิลปะที่น่าศึกษานะ น่าศึกษาน่าค้นคว้าดูในซอกนี่ก็เก่าอันนี้ลงกุนะตัวในองค์เนี่ยลงกุ เห็นไหมคราบไอ้ลัก คราบลักดำๆสาน้ำตาล โอ้โห เห็นที่แรกนึกว่าเป็นของไอ้นั่นนะ เป็นของทางประเทศลาวอ่ะโอ้มาดูหน้าท่านนี่มันไม่ใช่ลาวแล้วอย่างเนี้ยอย่างนี้มันเป็นใต้ <laughs> ใต้ชัดๆเลยเนี่ยลักนะครับที่ว่าเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเนี่ยอันนี้คือลัก โอ้โห นี่ อาจจะเป็นกุเจดีย์ยักษ์อย่างเขาว่าก็ได้ <laughs> สวยดูง่ายดีครับดูง่ายดี นี่อันนี้ลงกุนะครับเนื้อออกทองดอกบวบ น่าค้นหามากๆน่าค้นหามากๆครับโอ้โห สวยมากไอ้อย่างนี้เราทำไงนี่มันเขาเรียกมาติดมาติด เอาไฟลนให้มันพองขึ้นมาได้ไหม <laughs> เอาไฟลนให้อ่อนๆให้พองขึ้นมาน่าจะได้นะเดี๋ยวทดลองทำ ใต้ทั้งคู่ครับใต้ทั้งคู่สวยคลาสสิกทั้งคู่ครับ อันนี้ไม่แพงอันนี้1,000 กว่าบาทอันนี้1,000 กว่าบาทอันนี้ก็ 5,500 อันนี้ 5,500 งามแท้ดูง่ายดี สวยครับ แค่นี้นะครับใครสนใจก็ทักมาในบ้านเขียวนะครับ สวัสดีครับ